ราชวรวิหาร และประธานฝ่ายฆราวาส ท่านนิคมไวยรัชพานิชที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ของท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ อดีตประธานวุฒิสภา ประวัติของนายธนากร พี่ป๊อบเกษมสวัสดิ์ เป็นบุตรชายของทนายสนชัย และนางกัลยาเกษมสวัสดิ์ พยาบาลวิชาชีพ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน3คน บุตรคนโตได้แก่นายรัฐกรเกษมสวัสดิ์ จบปริญญามหาวิทยาลัยรามคำแหงนิติศาสตร์บัณฑิต รัฐศาสตร์บัณฑิต นิติศาสตร์มหาบัณฑิต และเนติบัณฑิตไทย อาชีพทนายความ บุตรท่านที่สองหรือพี่ป๊อป นายธนากรเกษมสวัสดิ์ อาชีพนักธุรกิจสถานบริการน้ำมันเชื้อเพลิง และตัวดิฉันเองนางสาวดวงกมลเกษมสวัสดิ์ จบปริญญาตรีนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปัจจุบันทำงานตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบาย และแผนปฏิบัติการระดับสูง สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือสำนักงานกสทช.นายธนากรเกษมสวัสดิ์สมรสกับนางสาวรพีพรอมรพิพัฒน์ ตำแหน่งผู้อำนวยการกององค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา มีบุตรชายหนึ่งคน ได้แก่เด็กชายศรีพันธ์หรือน้องแบงค์เกษมสวัสดิ์ เป็นบุตรชายคนแรกของปู่และของย่า เป็นขวัญใจของครอบครัวเกษมสวัสดิ์ และในวันนี้ได้บวชเณรให้คุณพ่อธนากรเกษมสวัสดิ์ ได้เกาะชายผ้าเหลืองเดินสู่สวรรค์ ด้านการศึกษาและศาสนา นายธนากรเกษมสวัสดิ์ เมื่ออายุครบบวชได้บรรพชาอุปสมบท ณ วัดโพธาราม ตำบลบางพระ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีหลวงพี่บรรพตเป็นพระพี่เลี้ยง ด้วยความกตัญญูครูบาอาจารย์ นายธนากรเกษมสวัสดิ์จะทำบุญถวายภัตตาหารตลอดระยะเวลา 30 ปี ทอดกฐิน ทอดผ้าป่า ก็จะชวนพี่ประภัยและเพื่อนๆมาทำบุญเป็นประจำ ล่าสุดได้ถวายปัจจัยจำนวน 40,000 บาท เพื่อซื้อโคมไปถวายวัดทุ่งสาย อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา ด้านอาชีพการงานเมื่อปีพุทธศักราช 2535 ได้เปิดปั๊มน้ำมันเอสโซบริการถ่ายน้ำมันเครื่องและล้างอัดฉีด บริการตรวจเช็คและให้ความรู้เรื่องการตรวจเช็ครถยนต์กับลูกค้า ด้วยความจริงใจและซื่อสัตย์เป็นที่ประทับใจของลูกค้าทุกคน ต่อมาถนน 304 ได้ขยายถนนมีการก่อสร้างจาก 2 เลนเป็น 4 เลน ปั๊มน้ำมันจึงเป็นทำเลทอง ประกอบกับอยู่ทางเข้าหมู่บ้านวนาแลนด์และอยู่ตรงข้ามร้านอาหารเป็ดสยามฟู้ด ทางบริษัท PT มหาชนจึงได้มาขอเช่าปั๊มน้ำมันตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 เป็นต้นมา นายธนากรเกษมสวัสดิ์มีจิตใจดีมีน้ำใจชอบช่วยเหลือทางปั๊มพีทีได้ช่วยเหลือพนักงานเติมน้ำมัน บริการด้วยความรวดเร็วโดยไม่รับค่าแรงแต่อย่างใด เมื่อเกิดอุบัติเหตุหน้าปั๊มน้ำมันพีทีในยามค่ำคืน ก็จะช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ เพราะบ้านพักอาศัยติดอยู่กับปั๊มพีที จึงคอยช่วยดูแลเป็นอย่างดี เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 ขณะอาบน้ำในห้องน้ำ เกิดอาการหมดสติและล้มลงในห้องน้ำ แพทย์ลงความเห็นว่าเส้นเลือดแดงที่หัวใจเกิดการฉีกขาด ได้จากไปอย่างสงบ สิริอายุ 52 ปี 2 เดือน อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งนายธนากรเกษมสวัสดิ์ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่มีเจตนา ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้นแก่นายธนากรเกษมสวัสดิ์ด้วยเทอญ กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดี ซึ่งนายธนากรเกษมสวัสดิ์ได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาล ส่งดวงวิญญาณนายธนากรเกษมสวัสดิ์สู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ
ครับ ขอบคุณน้องสาว ของผู้วายชนนายธนกรหรือป๊อบเกษมสวัสดิ์ นะท่านก็ทำงานอยู่ที่กสทช.นั่นเองครับ ผมเองก็ในฐานะของ คนที่รักน้องป๊อบเหมือนน้องชายคนหนึ่งถึงแม้อายุห่างกันต้อง10 ปีนะฮะแต่ว่าได้โทรศัพท์คุยกันอยู่ตลอดเวลาก็ขออนุญาตที่จะ ส่งบทกลอนบทสุดท้ายเป็นอนุสติ กับพวกเราที่ยังอยู่ นะครับทุกท่านด้วยความเคารพ ดอกไม้ที่สุดก็โรยรา มูลผลา ที่สุด ก็ล่วงหล่น ชีวิตคนที่สุดก็ต้องตาย ความตายเป็นมรดกธรรมที่มนุษย์จะต้องได้รับทุกคน อยู่ที่ว่า ช้าหรือเร็วเท่านั้น เมื่อความตายเกิดขึ้นมา คนที่รักในครอบครัว ต่างพากันเสียใจ อาลัย อาวรณ์ ร้องไห้อย่างทุกข์ระทม เพราะความรักความสัมพันธ์ มิตรภาพและความดี ที่ผู้ตายได้มีให้แก่กันและกัน ได้เกื้อกูลกันและกันนั่นเอง ดังชีวิตของนายธนกรเกษมสวัสดิ์ ที่เขาได้รับมรดกธรรมเร็ว เกินกว่า บิดา มารดา ภรรยา บุตร จะทำใจได้ นายธนกรเกษมสวัสดิ์ ได้จากไปแบบกระทันหัน ไม่ทันได้ล่ำลา ใครจะรู้ว่า อาหารมื้อสุดท้าย ที่นายธนกรเกษมสวัสดิ์รับประทานลงไป จะเป็นมื้อนั้นจะเป็นมื้อสุดท้าย วันนี้ไม่มีนายธนกรเกษมสวัสดิ์ อยู่บนโลก ใบนี้อีกแล้วแต่สิ่งที่เขาฝากไว้ ให้ผู้อยู่เบื้องหลังได้ ใช้ชีวิต อย่างไม่ประมาท คือ 1. มอบความรักความปรารถนาดีให้แก่กันและกัน 2. สมานฉันท์สามัคคีกลมเกลียวกันไว้ 3. ดูแลพ่อแม่ บุตรภรรยาสุดหัวใจ และ สุดท้ายทำบุญไว้ตั้งแต่ต้นติดตนไป เช่นนี้ ผู้อยู่ก็อยู่อย่างสบายใจ ผู้จากไป ก็ไปอย่างสงบสุข เพราะต่างคนต่างได้ทำหน้าที่ อย่างดีที่สุดจนลมหายใจ สุดท้ายนั่นเอง ท่านที่เคารพทุกท่านครับ เพื่อเป็นการรำลึกไว้อาลัยและ ขอขมากรรมในวาระสุดท้ายจึงขอเรียนเชิญท่านประธานและทุกท่านได้ยืนสงบนิ่ง เป็นเวลาสักครู่หนึ่งครับเรียนเชิญครับ